พี่น้องเกษตรกรทุกคน วันนี้วันดีครับ วันที่ 1 ธันวา วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัด และก็นายกประจำจังหวัดทุกจังหวัด เกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ ก็การเลือกตั้งจะมีการเลือกตั้ง 4 ปีต่อครั้ง เพราะฉะนั้นเราจงเลือกคนดีๆ มาบริหารไทยเรา เช่นเดียวกันกับการเลือกต้นปาล์ม ต้นปาล์มจะอยู่กับเราโดยประมาณ 25 ปีถึง 30 ปี ถ้าเลือกต้นปาล์มที่ไม่ดีก็จะอยู่กับเรายาวนานก็ประมาณ 25 ปีถึง 30 ปี ปาล์ม เกษตรกรจึงจำเป็นต้องเลือกกล้าปาล์มที่ดีๆ ที่มีสายพันธุ์ที่ดี และก็ที่มีใบรับรองถูกต้องชัดเจน ซึ่งจะอยู่กับเราประมาณ 30 ปี เพราะฉะนั้นเราในฐานะแปลงเพาะแปลงหนึ่งก็ขอแนะนำสายพันธุ์สาวิคินาบาลู ซึ่งเป็นสายพันธุ์นำเข้าจากมาเลเซีย ซึ่งนำเข้าถูกต้องโดยบริษัทแม่โจ้พันธุ์ปาล์ม และก็หนึ่งในนั้นแปลงเพาะของเราซึ่งจะเป็นแปลงเพาะที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ เรามาดูลักษณะเด่นของสายพันธุ์สาวิคินาบาลู คือเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ทางการมาเลเซียรับรองเป็นตระกูลเอฟโรส โอเคครับ โอเคครับ เรามาดูสวนปาล์มซึ่งปลูกที่สวนปาล์มปาล์มสาวิคินาบาลูครับ ปลูกที่บ้านเคนา บางปอน อำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ ซึ่งปลูกได้ประมาณ 16 17 เดือนนะครับ บางต้นก็เริ่มให้ดอกแล้วก็ออกนะครับ เรามาดูเรื่อยๆ นะครับ ดูลักษณะ ซึ่งบางต้นก็เริ่มให้ผลผลิตแล้ว โอเคนะครับ นี่เนื่องจากว่าเจ้าของสวนดูแลสวนแบบธรรมชาตินะครับ เชิงธรรมชาตินะครับ คือจะมีวัชพืชอื่นร่วมมาด้วยนะครับ คือปลูกแบบเชิงนิเวศวิทยานะครับ จะมีหลายๆ อย่างมาอยู่รวมกันนะครับ ต้นนี้ก็โอเคนะครับ คือต้นนั้นก็ออกแล้ว แต่ว่าเราเอาออกนะครับ ตรงนี้คือเราเก็บไว้ เก็บดอกไว้ครับ เพื่อจะให้ คือลักษณะต้นโอเค ต้นใหญ่ ลำต้นใหญ่นะครับ ก็ออกก็ดูแล้วลักษณะดีมากนะครับ โอเคเลย สวย นะครับ เราดู ครับ เกษตรกรสนใจยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0879670668 นะครับ หรือว่ามาดูที่แปลงได้นะครับ ซึ่งเป็นคล้ายๆกับแปลงสาธิตแปลงตัวอย่างครับ เรามาดูได้ ครับ ขอบคุณครับ